สวัสดีครับผมร้านมหาเฮงโมบายนะครับ ตั้งอยู่ที่ห้างเดอะพาซิโอลาดกระบังนะครับ วันนี้สินค้าแนะนำนะครับ เป็นแบตเตอรี่มอกนะครับ แบตเตอรี่ iPhone รุ่น หก เอส Plus นะครับ มีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ หากลูกค้าคนไหนต้องการเข้ามาเปลี่ยนแบตแบตเสื่อมชาร์จเต็มเร็วหมดไวไม่เก็บไฟนะครับ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มีมาตรฐานมอกได้นะครับ สแกนเช็คมอกของแบตเตอรี่นะครับ นำกล้องมาสแกน คิว อาร์ code นะครับ เราจะขึ้น เป็นลิงก์ขึ้นมาครับ แบตเตอรี่ตรงนี้สามารถตรวจสอบ เลขทะเบียนนิติบุคคลนะครับ ชื่อบริษัทมาคารกรุ๊ปจำกัดนะครับ ผลิตภัณฑ์เป็นยี่ห้อมาคาร เป็นมาคารแบตเตอรี่ครับ เลขที่ใบอนุญาตนะครับ มีครบหมดเลยทุกอย่าง มีเว็บไซต์มาคารนะครับ ครับตรงนี้เป็น นี้นะครับ เป็น เจ้าหน้าที่นะครับ ไปตรวจโรงงานนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ที่มีมาตรฐานนะครับอ่า อ่าแล้วตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ แบตเตอรี่มาคารนะครับ ประกันหนึ่งปีตัวนี้ ก็ผมขายมาคารตัวนี้มานะครับ ระยะเวลาประมาณสองปีครับ ลูกค้า ให้ความพึงพอใจมากครับกับแบตเตอรี่ยี่ห้อมาคารครับใช้ดีครับ แบตอึดแบตทนครับ ลูกค้า confirm ครับตัวนี้